สวัสดีครับอยู่กับช่องของทิศแสงทองฟินแลนด์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้ เวลา หลังเลิกงานแล้วเนาะครับเนาะเลิกงานแล้วกำลังที่เตรียมครัวเตรียมเก็บของเก็บหยังขึ้นรถกลับวันเนาะครับ ครับเนี่ยครับอยู่บ้านพักลำลูกกาคือเก่าเนาะครับเนาะในช่วงนี้ก็พักอยู่ลำลูกกานะครับ นี่นะครับเนาะทีมงานเรากำลังเก็บของเก็บของแล้วก็เดินทางครับลำลูกกาไปพักกรุงเทพนะครับวันต่อไปเบิ่งกันนะครับ นี่ครับทีมงานเนาะกำลังเก็บของ ครับ เพราะว่า
ลุงทิศสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
ได้แล้วค่ะกับยายนนท์
นะครับทีมงานเนาะ
โอ๊ย กูโต พอแดนเซอร์มันเศษคนหนึ่ง
<coughs> เมื่อคืนก็โอ้คนก็ หลายพอสมควรอยู่นะครับเนาะเมื่อคืนก็ดี นี่ก็เป็น แบบว่า เป็นร้านเบียร์นะครับเป็นร้านเบียร์เนาะครับเนาะ นี่ครับทางด้านรถ นอนก็รถบ้านก็กำลังออกกลับออกก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่า เมื่อคืนก็เฮ็ดแบบว่าเอารถเป็นทิศ แทน อันนี้สังกะสีนะครับแทนสังกะสี นี่ครับ
ยายเอฟโอ้ยพูดอะไรเอฟไงบอแม่แล้วฟาดพูดไปไงนี่แหละนี่หรอก เธอบริสวยคือยายเอฟไงค่ะ ไม่ได้สวยค่ะแต่ว่าน่ารัก
ครับทางด้านอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ได้เก็บ ของเก็บหยังเรียบร้อยนะครับเนาะยังขึ้นรถขึ้นเรือครับ ได้เดินทางกลับ ลำลูกกา คือวันที่6นี่ก็ว่างอยู่มื้อหนึ่งนะครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ วันที่6ก็ คือว่างอยู่มื้อหนึ่งก็ได้พักอยู่ กรุงเทพก่อนนะครับเพราะว่าที่7ก็เล่นอยู่นะครับ เล่นอยู่ปราจีนบุรีนะครับ เล่นอยู่ปราจีนบุรีก็เลยต้องได้พักอยู่ กรุงเทพก่อนนะครับ ทางด้านรถ เวทีเครื่องเสียง ไปถ่าอยู่นะครับอยู่ กบินบุรีนะครับเนาะ304ครับ
เฮ้ยมันมีหมดเลย
ไม่อะไรค่ะเบียร์บุฟเฟ่
ใครจะกินเบียร์เชิญนะคะ มามาใครจะกินแจกไหม
50 บาทแบบบุฟเฟ่ต์นะคะเบียร์สดค่ะ
เลี้ยง เอายังจบเบียร์บอก เบียร์ให้ นี่
พอเดี๋ยวไปทำไม่ได้
มันเป็นของบุฟเฟ่ มีโซดาไหมคะ แม่มีอะไรเหลืออีกไหม เล่มาหาเก็บไปเร็ว เล่มา ไปส่งแม่หน่อยเร็ว คุณเกี่ยมเลย มา
ห้องให้อย่างห้องให้อย่าง ห้องให้อย่าง
แม่โมโหรุนแรงไง
เงี้ยกันไปไหน
อุ้ย ยำ อุ้ยมียำ
เออ ครับมืดครับไฟก็บ่มีเนาะครับเนาะไฟมันก็ปิดก่อน
นั่งปลาชมพู่ มันจะร่วมไปแล้วบ่แม่น บ่แม่นร่างนี้
ต้องพูดหน่อยใส่พูดดิ
ก็จังสอนมาลังเดียว ไว้ยกเรื่องไปยกไป
พลังเยอะไง จะนั่งดูแล้ว เอาเก้าอี้ฉันน้ำเด้อ
ครับ โอ้โหครับเลย นี่ครับ ทีมงานเนาะหลังจากเลิกงานมาก็ ต้องได้ กินข้าวเซเว่นนะครับ
โอ้มันบ่โล่งแหม
ข้าวเซเว่นก่อนสิเข้าบ้านพักนะครับ กรุงเทพเนาะครับเนาะ ทีมงานเนาะ ว่าจอดอยู่นี่สองคันนะครับ ของอาจารย์นักดนตรีกับแดนเซอร์นะครับ อืม จอดมีแต่ทีมงานแสงทองนะครับ มันเข้าเซเว่นได้ว่ามันแพแตกเนาะครับเนาะ เออ
เอาว่าไม่ได้กินบ่
ไข่พะโล้กับข้าวได้แล้วนะคะ
เธอจ่ายเงินแล้วหรอ ดอกตีนเป็ด
อาจารย์บิวได้หยังเนาะอาจารย์บิว โอ้ กล้วย
ครับผม
อืมมักกล้วยเนาะ
เอาเมียตะกร้า เยี่ยม ของเราไม่ใช่ ของเราไม่ใช่
อยู่มุมบ่
เดิน เดินนี่เลี้ยวซ้ายซอยนี่แล้วก็เลี้ยวขวาซอยทั้งหน้าแล้วก็มาอยู่ซ้ายมือ3 บาท3 บาท
เอามาม่าไปกักตุนบ่
แม่นพอลูก
อืมดีดีดี
ลูกค้าคะข้าววันนี้อุ่นไหมคะ
อุ่นหมดเลยค่ะ
โอ้ยนักโทษ
ยัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเพลงมาเดี๋ยวเพลงมา
เพลงมา
ข้อเสียข้อเสีย
เพลงมาเพลงมา
ข้อเสีย
เออข้อเสีย
ครับครับครับ
โอ้ย
ยังไม่ได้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 เลยยังไม่ได้เลย
เรื่องมีด้วย
นักเสียมันขอข้อเสียบ้างสิแม่
เออ สีมันนะ เอาไปเอาไป นะนะ
5 4 3 3 เกรด3 take 4 5 4 3 2 action
ว่าเดี๋ยว
ครับผมไม่ได้
เดี๋ยวสาม
ไม่
ไม่
มา ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ดีแล้วดีแล้วเตียงนี่ดีแล้วดีแล้วผ่าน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 
ยังเรียบได้
อันนี้ต้องดึงคอเสียมันดึงคอเสียมา ปึ๊บติดไป
เออแม่น
เออ
ครับลุงทิศก็ได้เก็บบรรยากาศนะครับเนาะหลังเลิกงานนะครับ กว่าจะ หลังเลิกงานก็เก็บ ของกับเขาเวียนนะครับเนาะกินข้าวกินน้ำกันครับ ก่อนที่เขาบ้านพัก ลำลูกกาเนาะครับ เดี๋ยวนี้ทีมงานก็กำลังซื้อของนะครับ
กู ไม่
ไปกินอยู่ใน
ไม่บอกให้หนิมไม่เอาเลย
บ้านพัก นะครับลุงทิศก็จะได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สองนะครับเด้อคลิปหน้าจะขอครับลุงทิศใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณา เป็นกำลังใจให้ ครับผมคลิปหน้าขอบคุณครับ
ผมแบบว่าบ่มีเงิน